รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับท่านที่รักในการต่อนกเขาใหญ่รักในการเลี้ยงนกเขาใหญ่รักในเสียงนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นตอนเช้าของวันอาทิตย์นะครับ ผมพาจะหมดงามนะครับจะหมดงามเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ผมพาจะหมดงามมาตามนกป่าตัวนี้นะครับพี่น้องครับ ตัวที่ ผมเคยมาต่อครั้งหนึ่งวันก่อนนะครับที่ว่ามันมาสู้นะครับคารมดีนะครับ มันมีตัวมันหนังกั้นอยู่ตอนนี้นะครับพี่น้องครับ มันก่อนที่ผมตั้งตีไม้ตีโซ่ไฟนี้นะครับพี่น้องครับ วันนี้ผมลงมาตามเลยอีกครั้งนะครับผมมาตอนเช้าวันนี้ ตัวนี้มีการร่มนะครับนกนะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับผมตั้งจะหมดน้ำก่อนนะครับตอนนี้ก็ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นมานะครับพี่น้องครับ มาตามเลขกันนะครับว่าจะหมดงามจะปาจะเลยตัวตี ซี่ ของปี65มาได้ไหมนะครับพี่น้องครับ กันนะครับพี่น้องครับนั่นนะ สองตัวนะครับกูเสียงดุนะครับ จมน้ำอยู่นู่นนะครับพี่น้องครับ จมน้ำอยู่ที่การไฟนู่นนะครับ อยู่ที่เดิมนะผมตั้งไว้ที่เดิมนะครับพี่น้องครับ มาคู่มา เข้ามาเรื่อยๆนะครับพี่น้อง มีตัวเล็กกับตัวใหญ่อยู่นะครับพี่น้องครับ ตัวเล็กนี้นะครับบันกนแต่ว่าผมมีตัวอยู่ซ้ายมือตัวอยู่ขวามือนะครับบันกนเตมันมาสู้กับจะหมดน้ำกลางเดียวนะครับพี่น้องครับ ผมจำเสียงมันได้นะครับตัวนี้ มันจะมีการรุ่มนะครับพี่น้องครับ แยกกันเลยนะครับต่างคนต่างแยกนะครับ นกตรงนี้มีคารมหนึ่งสองตัวนะครับนั่นครับ ตัวที่เดินไปก็เป็นนกมีนุ่นนะครับพี่น้องครับ ไปหาแล้วนะครับไปหาเจ้าหมดน้ำเร็วนะครับพี่น้องครับ ไปหาเจ้าหมดน้ำเร็วนะครับ มันเป็นทางบนการไปเดี๋ยวครับจะหมดน้ำเร็วนะครับพี่น้องครับ กำลังหนังคัน ขึ้นทางบนสายไฟเร็วครับพี่น้องครับ ลงดินเร็วนะครับพี่น้องครับลงมากินกลางดินเร็วนะครับ จนลงเล่นดินนะครับพี่น้องครับ นั่นนะครับจนลงดิน ครับพี่น้องครับ เมื่อกับร้อยจะมานำเรียกอยู่นานเลยนะครับเรียกนานเลยแหละครับสัก ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับประมาณนั้นก็ไม่มีนกมานะครับมันไปเร็วนะครับไม่มานะครับ เสียงดีนะครับตัวนี้การุมมีการนกเป็นนกมีการุมดีนะครับพี่น้องครับ สองตัวนะครับแต่ว่าเอ็นตอนนี้นะตรงนี้ผมเคยได้ไปนะครับตรงนี้ผมเคยได้ไปตัวนะครับ ตอนนั้นก็มาต่อให้ปีก็ถ้าพี่น้องจำได้คลิปเก่าๆนะครับผมตั้งแกะ เสาไว้นู่นนะครับพี่น้องครับวันนั้น มากับเพื่อนนะครับได้ตรงนี้บัวเต็มนะครับบัวเต็มสวยงามมากนะครับพี่น้องครับผมมาต่อให้ปีก็ได้ยินเสียงในคลิปมันก่อนเดี๋ยวผมมาต่อนะคลิปก่อนเดี๋ยวผมมาต่อนะครับถึงแกได้ยินเสียงในคลิปถึงแกผมมาต่อให้ก็ได้เป็นตัวนะครับ มันมีนกวาดด้วยนะครับตรงนี้นะครับนกมันเลยไม่ค่อยจะตามได้นะครับจะมานำ ขั้นแล้วก็หยุดนะครับพี่น้องครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายไม้นะครับพี่น้องครับมาตามเลยว่าผมจะไปตรงไหนนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ผมก็ย้ายไม้นะครับพี่น้องครับย้ายไม้มาตรงนี้นะครับเป็นนก ไม้นกเสียงดีนะครับตรงนี้นะครับ เป็นป่า เหมือนเดิมนะครับพี่น้อง นะครับ ผมจะขึ้นเต การไปนี่นะครับการไปนี่ นี่นะครับ มาตามชมกันเลยนะครับพี่น้องครับว่า เจ้ามะนามจะ พานก ป่าเฉลยมาได้ไหมนะครับจะตามหลาเฉลยได้ไหมนะครับ ผมใหญ่มาจากเมื่อกี้มันไม่มาแล้วนะครับพี่น้องครับมาสู้ๆแล้วก็ไม่มาพอดี มีคนมาเดินออกกำลังกายด้วยนะครับมันเป็นซอยด้นซอยกาวานก็นะครับ ก็มาตามแหล่ไม้ตีซ่องนะครับพี่น้องครับ นั่นนะครับพี่น้องครับ ผมขึ้นเจ้าหมดน้ำไว้บน คานไฟนั่นนะครับพี่น้องครับ เจ้าหมดน้ำกำลังเรียกนะครับพี่น้องครับ ตรงนี้มีนกไล่ตัวนะครับพี่น้องเป็นไม้นกเสียงดีนะครับพี่น้องครับ ผมเคยได้ไป3 ตัว นะครับ3 ตัวแล้วนะครับตรงนี้ เป็นนกที่มีลายสวยเสียงดีนะครับกู้โซนนะครับพี่น้องครับ จะมานำเริ่มเรียกคู่แล้วนะครับพี่น้องครับ เรียกว่ามีนกมาอยู่ใกล้ๆนะครับพี่น้องครับ มันเรียกอยู่นั่นแหละนะครับมันเรียกอยู่สักพักแล้วจะมานำเรียก กันโยนอยู่นะครับนั่งกันโยน ตอนนี้น่าจะมาเล่นนกแล้วนะครับ เสียงนกป่ามาแล้วนะครับ นะครับพี่น้องครับหลังจากที่ผมไอ้จำนำ เรียกมานานนะครับพี่น้องครับขั้นเรียกขั้นคู่อยู่ครับ แต่ไม่มีนกป่ามานะครับพี่น้องครับ มาหนังไกลๆนะครับพี่น้องครับ ผมย้ายเตลีอีกนะครับพี่น้องครับอันนี้ย้ายเป็นไม้ตีซ่องเลยนะครับ นกป่ามาสู้นะครับแต่ว่ามาอยู่สู้อยู่ไกลๆนะครับ ตามเลยนะครับว่าผมไปตรงไหนอีกนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับผมย้ายมาอีกไม้นึงครับพี่น้องครับเป็นไม้ตีซ้ำนะครับ ก็เป็น ไส้แกมปลาเหมือนเดิมนะครับ แต่ในบางนะครับ ผมจะขึ้นที่ การไปนั้นนะครับพี่น้องครับ ตามจำกันเลยนะครับว่าจะมีนกป่ามาเข้ารวมไม้นะครับพี่น้องครับเป็นไม้ตีซ้ำเลยนะครับวันนี้ นะครับพี่น้องครับผมขึ้นจำนามาบน การไปนั้นนะครับพี่น้องครับ มาบนขั้นนะครับ กำลังยืนอยู่เลยนะครับ จะไกลนิดนึงครับพี่น้องครับเพราะว่า ในเตะจอดรถนะครับพี่น้องครับเดินมันเก็บเตะจอดรถมันรกนะครับผมก็เลยต้องหาเตะจอดรถแต่ไม่กว้างทางนะครับไม่กว้างทางจราจรนะครับ ผมจะเน้นเรื่อง การเรามาต่อนกนะครับ เรามาต่อนกเรามาหาความทุกข์ของตัวเองนะครับอย่าไปความทุกข์ของเราไปบดบังความ สุขของคนอื่นนะครับให้เขาได้ขับรถได้โล่งๆนะครับพี่น้องครับ นี่คือ ความคิดของผมนะครับพี่น้องครับ จะมาคงจะเห็นนกป่าแล้วนะครับพี่น้องครับ กลับมาตามชมกันเลยนะครับว่าจะมานามจะ สามารถ ปลาจะเริ่มมาฝากพี่น้องได้ไหมนะครับวันนี้นะครับพี่น้องครับวันนี้ก็เป็นไม้ตีซ้ำเป็นกรตีซ้ำเลยนะครับที่ผม ตั้งวันนี้นะครับ วันนี้นกป่าได้แต่มาขั้นนะครับ ครับเมื่อกี้ก็เจอทีมมันนะครับทีมหนึ่งนะครับทีมตัวนกเข้าแต่ไม่แต่บาปีก็ไปฟังในนะครับ ก็ไม่ได้คุยกันสักกี่คำนะครับเพราะว่า พี่ก็จะรถ ลงกระจกรถกระจกคุยกันกลางเดินนะครับก็คุยกันได้ไม่นานนะครับพี่เขาไม่ตาบาไปเที่ยวไหน นะครับผมก็เลย ไม่ตั้มมากนะครับไม่ตั้มมาก ไม่ เป็นผีที่มันต้นออกเข้าด้วยนะครับน่าจะเป็นไส้ต่อดินนะครับพี่น้องครับไล่คนนะครับ ดีใจนะครับได้พบแต่ว่าเขาไม่มีโอกาสที่ได้คุยกันมากมาย พี่น้องครับ มีนกมาจะหมดแดงเร็วนะครับพี่น้องครับหนังใช้ไปเส้นบนนะครับพี่น้องครับ เป็นนกตัวเล็กมากๆเลยนะครับพี่น้องมาสองตัวแล้วนะครับ มาอีกตัวนะครับพี่น้องครับมาอีกตัว ไปแล้วนะครับ พี่ก็ปั่นจักรยานนะครับเขาอาจจะไปตัดหญ้านะครับ นกป่าแต่นี้มันไม่คุ้นคนนะครับพี่น้องครับ มันเลยยังมีอีกตัวนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้อ้างสั้นมากเลยนะครับพี่น้องอ้างสั้นมากเลยนกตัวนี้ติดเลื่อยอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นนกเสียงในนะครับไปกั้นนะครับ กำลังดึงนะครับ นกตัวนั้นก็เดินไปหาแต่หมดน้ำนะครับผมเล่แล้วมันมี ท่าทางสู้นะครับแต่ว่านกมันมาไล่ทางนะครับมันก็ อาจจะไม่ใช่ติ้นมันนะครับนั่นนะครับบินอยู่ข้างบน แต่มันมีท่าทางสู้แต่หมดน้ำนะครับพี่น้องครับ นกที่หนังสวยมากนะครับตัวนี้นะครับพี่น้องหางสั้นมากเลย นะครับ ปีกยาวนะครับปีกยาวคัดลั่งนะครับพี่น้องครับ ผมเลยในเตะเล็กเลยนะครับพี่น้องครับ ไปแล้วนะครับพี่น้องครับ อาจจะเป็นนกที่ไม่ใช่ติ้นมันนะครับเป็นนกที่บินผ่านมานะครับ นกแต่อยู่ส่วนนู้นนะครับมันติดอะไรอยู่แถวนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาตีตังแถวนู้นนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ ย้ายเป็นไม้ตีซี่แล้วนะครับพี่น้องครับ ก็ ใส่ขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ วันนี้ผมออกมาแต่6 โมงนะครับพี่น้องครับ ก็ ยายจะมานำมาขึ้นอีกเสาไฟหนึ่งนะครับพี่น้องครับทัดมาประมาณสัก400 เมตรนะครับพี่น้องครับ ก็มีนกมานั่งนะครับนู่นนั่งไกลๆนู่นนะครับตัวหนึ่ง น้ำกำลัง เรียกคู่นะครับพี่น้องครับ กำลังดึงนะครับ วันไหนที่ว่ามัน ไม่มั่นก็คือไม่มั่นนะครับพี่น้องครับวันไหนที่ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับ นกไม่ใช่โตไอ้นะครับพี่น้องครับบางวันหนังเป้าเป็นวันๆนะครับพี่น้องครับ บางทีการทำคลิปก็ผมก็คือ มันเป็นการตัดต่อนะครับบางทีการนั่งก้อนการติดหนังโรอยู่เป็น นานๆนะครับพี่น้องครับคือว่างนกจะมานะครับ นี่ยายเป็นไม้ตีซี่นะครับวันนี้นะครับ วันนี้อาจจะไม่เจอวันก้องจะหมดน้ำกับพุ่มก็ได้นะครับพี่น้องครับ นกปลามี่นะครับแต่ว่า มาไม่ก้าวรวมนะครับพี่น้องครับมันอังคันอยู่ไกลๆมาตามเลขนะครับไม้นี้ไม้ตีซี่นะครับ ว่าจะหมดน้ำจะสามารถ ป้าจะเลือกมาฝากพี่น้องได้ไหมนะครับวันนี้นะครับจะมานั่งก็พยายามเต็มตีนะครับพี่น้องครับเพิ่มกันหนังเล่มันพยายามเต็มตีนะครับขั้น ดึงนะครับพี่น้องครับ มาตามชมกันต่อไปนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ เจ้าน้ำกำลังดึงเต็มทีนะครับตอนนี้นะครับคือ ขั้นเรียกขั้นกูนะครับโยนกูโยนกั้นโยนกั้นเรียกนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เกือบเถียงแล้วนะครับพี่น้องครับ แต่จำนวนก็ยังขั้นไม่หยุดนะครับพี่น้องครับ นี่คือนกต่อแต่ผมรักมากนะครับตัวนี้นะครับจำนวนนะครับ ขั้นถูกไม้ตีตังนะครับพี่น้องครับ ช่วงพัดค้นครับอย่างขั้นนะครับพี่น้องแต่ผม ไม่ค่อยเอามันออกต่อนะครับช่วงนั้นก็มีมันจะหมดแดงนะครับในช่วงนี้จะหมดแดงก็ พักผ่อนนะครับพี่น้องก็อยู่บ้านก็เอามาเป็นที่ที่นะครับมันก็เริ่มจะพัดค้นนะครับพี่น้องครับเริ่มจะใต้ค้น นะครับ แล้ววันนี้ผมก็คงต้องกลับบ้านมือเปล่านะครับต้องคนเจ้าบนน้ำนะครับ ครับเจ้าบนงามผมก็ต้องกลับบ้านมือเปล่านะครับพี่น้องครับ เพราะว่า เจ้าบนน้ำมันก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับพี่น้องครับนั่นกำลังหนังขั้นอยู่นะครับขั้นไม่หยุดเลยนะครับพี่น้องครับ ก็ถ้าว่างก็ตอนเย็นนะครับจะป่า ออกมาอีกสักครั้งนะครับพี่น้องครับ ไปไม่ตรงอื่นนะครับ แต่นี้ คอยมาไม่อาทิตย์หน้าแล้วนะครับพี่น้องครับสวัสดีหน้านะครับ วันนี้ถือว่าไม่ใช่วันของเรานะครับพี่น้องครับวันไหนที่ไม่ได้มันก็คือไม่ได้นะครับเรา อย่าไปปื้นนะครับถ้าวันไหนที่ได้ก็ไม่นานนะครับนกถึงแม้ว่ามันจะเคยเหนียวเหนียวเหนียวกับเราวันไหนที่มันนึกจะเหยียบมันจะเหยียบมันก็เหยียบนะครับพี่น้องถ้าว่า ไม่มีใครเหมาไปเจอก้อนหรือว่าไม่มีพี่น้องทานได้มาต่อไปเจอก้อนนะครับ นี่คือการต่อนกเขานะครับพี่น้องมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับไม่ใช่ตั้งทุกที่ได้ทุกครั้งนะครับไม่ใช่โตตัวนี้ได้ตัวนั้นนะครับพี่น้องครับ ยิงนกดีๆยิงต่อยากนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้น ท่านพี่น้องที่ต้องการ นกจะเลื่อยป่านะครับจาก อาจารย์ต่างไล่หรือว่าเซียนนกต่างไล่ติดต่อนะครับติดมาข้อแบงนะครับพี่น้องครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องเป็น คนติดต่อนกเขานะครับจะเข้าใจนะครับพี่น้องครับผมเห็นใน คลิปต่างๆนะครับใน YouTube ในFacebook หรือว่าใน TikTok อะไรต่างๆนะครับมีการ ข้อแบ่งนกนะครับแต่ว่าข้อแบ่งนกในราคาทุกๆกันนะครับในราคาทุกๆ ผมไม่ได้แบ่งนะครับผมก็ไม่ได้เดือดร้อนเลยแต่ว่า คือผมไม่มองว่าการต่อนกมันต่อยากนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้น ต้องเข้าใจ ท่านติดต่อนกด้วยนะครับท่านติดต่อนกด้วย สำหรับ ของผมไม่ได้แบงนะครับไม่ได้แบงไม่ได้ ค่ายไม่ได้นะครับผมต่อเพื่อสร้างความบันเทิงนะครับต่อเพื่อทำ คลิปมาให้พี่น้องได้ชมนะครับพี่น้องครับ จะเลยตัวนี้เสียงดีผมก็เลี้ยงไว้นะครับตัวนี้เสียงไม่ดีผมก็ปล่อยไปนะครับตัวนี้ไม่เข้าตาไม่เข้า ไม่รักครับปล่อยไปนะครับพี่น้องครับ คัดเลือกไว้แต่ตัวดีๆนะครับเลี้ยงไว้กวางเสียงหรือว่า เลี้ยงไว้ ทำคลิปให้พี่น้องดูว่านกตัวนี้นะครับมีลักษณะแบบนี้มันจะขั้นแบบไหนนะครับผมจะ ประมาณนั้นนะครับขอบคุณนะครับพี่น้องครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมช่องบังยาซีนแล้วก็อย่าเล่นตายนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปมาฝากพี่น้องนะครับคลิปต่อนกนะครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ